สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นินโซล่าซิ่งครับ ก็วันนี้จะพามาดูการขนหินเข้าบ้านครับ นี่ก็เทคานเสร็จแล้วครับเอาดินเข้าตัวบ้านครับ ก็เสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะดูหนาครับ ถ้าเราใส่บล็อกเป็นแบบนะครับ ดูหนา ก็ต้องขนด้วยมือครับ ขนไปเรื่อยๆครับผม เอาเสร็จแล้วก็มานั่งพักครับ นั่งพักก่อนใจเย็นครับทำไปเรื่อยๆครับผม นั่งมาคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนครับ สองช่างใหญ่ นี่ ประมาณนี้ครับ อ๋อล็อกสองเพิ่งได้แค่นี้ครับ พักแล้วครับ อันนี้ก็ หนักอยู่ครับ หินนะครับหนัก มาดูครับ มาครับหายเหนื่อยแล้วก็มาขุดกันต่อครับผม ฟ้าฝนก็ครึ้มๆครับบรรยากาศเอื้ออำนวยครับวันนี้ครับ ไม่ร้อนมีลมพัดตลอดครับผม ช่างใหญ่คนนี้นี่ตักไม่มีเหนื่อยครับ พลังชาเขียวครับฉายา ตักไม่มีเหนื่อย ตักคนเดียวเลยครับหมดกองครับ แน่นอนจริงๆครับผม เอาเต็มกล่องเลยลูกพี่ จัดเต็มจัดเต็ม จะได้เสร็จเร็วๆหน่อย ก็จะมาพักอีกรอบนึงครับอีกยกนึง ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ชิวๆชิวๆถ่ายให้ดูครับผม ก็สร้างบ้านกันเองครับสร้างเองทำเองทำเองทุกอย่างครับ ยกเว้นหล่อปูนหรือสร้างพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยครับ ทางสุพรรณมาเก็บมะพร้าวมาจากไหนเนาะนี่ เอาขวดน้ำอีก ช่างใหญ่ผมก็เล่นแต่เกมอย่างเดียวครับ ตีป้อมอย่างเดียวครับช่วงนี้ มีแบ่งครับ ลูกเดียว <laughs> ลูกนิดเดียวครับ ก็มีทั้งต้นนะครับมะพร้าวครับ แต่ว่าเก็บได้ลูกเดียวครับ หลังนี้ก็มา3ล็อกแล้วครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เห็น พี่เขาบอกว่าดินแพงกว่าหินครับ ก็เลยเอาหินลงแทนครับ ไปส่องอีกแล้วครับ จะเอาอีกหรือเปล่า อีกยกหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับ อีกหลุมหนึ่ง ก็นี่ก็เราจะเท ปรับพื้นให้ได้ ตามที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วก็เอาทรายกลบอีกทีนึง เอาทราย ทับหน้าอีกทีนึง แล้วก็ค่อยเทปูนครับผม ช่างใหญ่ของผมนี่จำอย่างเดียวครับ ก็บรรยากาศ ริมคลองครับ ข้างๆก็จะมีทุ่งนาครับผม บรรยากาศดีครับผม ลมผ่านเย็นสบาย อากาศถ่ายเทดีครับตรงนี้ ล็อกที่4เราก็มาแล้วครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็น่าจะเป็น คันสุดท้ายครับ คันนี้ครับ ก็น่าจะเสร็จครับผม เข็นยากมากครับผม เพราะว่ามันเป็นหินครับ ไม่ใช่ดินครับ แต่ว่าตักง่ายครับ ตักง่าย เทง่ายครับ แต่ว่า เรานี่ยาก ตอนเราเข็นรถขึ้นนะครับ อาจจะยากหน่อยครับ แต่ว่าต้องมีคนช่วยดึงก็พอได้อยู่ครับ มาดูคันสุดท้ายครับ จะใส่เยอะขนาดไหนครับผม เสียใหญ่ผมนี่ตักไม่มีเหนื่อยดูครับ กองหนึ่งก็จะหมดนะครับ ตักคนเดียวครับ ก็กองนี้เป็น10ล้อนะครับ ดูครับ สุดยอดครับ ช่างตุ๊การันตี นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะเอาทรายมา เททับหน้าครับ แล้วก็เทปูน เทพื้น ก็จะเป็นอันการเสร็จสิ้นครับ สำหรับ การเทพื้น ของบ้านนะครับ มาดูช่างใหญ่ โอ้เหงื่อเต็มหลังเลยครับ ช่างใหญ่ผมมีเหงื่อเต็มหลังเลย พักแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ